สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะฮะ
ครับ
วันนี้เจอกับ2ต่อตั้มต้น
ครับ ครับสบายดีนะฮะ
<laughs> นะครับ สบายดีครับ
ครับ ปกติก็อยู่คนละรายการ
<laughs> ใช่
แล้วก็มีรายการเนี่ยรายการเดียวกันนะแต่ว่าเขามีวันปกติ
ครับ
ผมเนี่ยวันหยุดนะฮะ พอดีวันนี้เราก็ หมุนเวียน
ครับ
มาเจอกัน
ครับ
นะครับ
มาในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าแหมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ยเห็นแล้วตกใจไหมคุณต้น
ก็ตกใจในระดับหนึ่งแต่ว่าทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่คาดการไว้
ครับ
เราก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ ยังขึ้นไม่สุด
มือกำลังขึ้นเลยนะ
ครับ คือตอนนี้คือมันจะมี2ส่วนใช่ไหมฮะก็คือตรวจแบบ
ครับ
RT-PCR ที่ทางสบคเขารายงานตัวเลข
ครับ
แล้วก็ตรวจ ATK รวมกันแต่ละวันเนี่ยก็ 3-4 หมื่น
เรียกว่าทำสถิตินิวไฮนี่ทุกวัน
ครับ
โอ้โห
เวลาผม ตื่นเช้ามาเนี่ยเปิดมือถือจะมีข่าวฮะ
ครับ
เวลาขึ้นนิวใหม่ไม่อยากอ่านเลยไม่อยากอ่านเลยฮะ
โอ้โหเนี่ย คือแต่ว่าต้องย้ำงี้นะท่านผู้ชมครับว่าจริงๆหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าตัวเลขเพิ่มสูงแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้กังวลหลายประเทศเนี่ยถึงขนาดผ่อนคลายเลยนะ
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยหนักตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เพิ่มสูงจนน่าตกใจ
ครับ
ของไทยเราเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้สมมุติว่าก่อนหน้าที่จะมีการฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะป่วยสักหมื่นเศษๆ
ครับ
20,000 แต่มีผู้เสียชีวิต200กว่า ตอนนี้บางวันเนี่ยรวมกันเนี่ยทั้ง RT-PCR กับ ATK เนี่ยขึ้น 3-4 หมื่นแต่ผู้เสียชีวิตก็อยู่ 20 30 อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เพิ่มสูงเพราะประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยเริ่มทำงาน
ครับ
นะเพราะฉะนั้น โดยคนส่วนใหญ่เกิน 80% นะท่านผู้ชมที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว
ครับ
ต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยในเรื่องของวัคซีน
ครับ
และก็การดูแลสุขภาพร่างกายนะครับอันนี้สำคัญนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับก็อยากให้มันถึงจุดสูงสุดให้ไวจะได้ขาลงสักทีนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนนะครับสถานการณ์โควิดณตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทาง กระทรวงสาธารณสุขก็มีการประกาศปรับระดับการเตือนภัยโควิด
ครับ
นะครับจากระดับ3ตอนนี้ไประดับ4แล้วนะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับ
ครับ
โดยทางคุณนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรนะครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเรามีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับจากการประเมินแล้วก็เลยมีการปรับระดับการเตือนภัยเป็นระดับ4นะครับซึ่ง มาตรการสำคัญนะครับในเรื่องของการเตือนภัยระดับ4โควิดเนี่ยก็คือขอให้งด การรวมกลุ่มนะครับปาร์ตี้สังสรรค์
ไม่ได้เลย
กินข้าวร่วมกันเนี่ย คือเขาไม่ได้ห้ามนะฮะแต่
ครับ
ขอความร่วมมือให้งดให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงนะ
ครับ
การพบปะสังสรรค์กันต่างๆเนี่ย
ใช่ คือเพื่อนร่วมงานกันในโรงงานในสถานที่ทำงานเนี่ยมื้อเที่ยงก็ควรจะแยกๆกันก่อนด้วยซ้ำไปนะ
ใช่นะครับหรือว่านั่งก็นั่งกันห่างๆเนาะ
นะครับ ครับ
อย่างน้อย2เมตรข้าวคนละจาน
อืม ครับ
จะคุยกันไปก็2เมตรเป็นอย่างน้อยอันนี้ก็ยังพอป้องกันได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากโอไมครอนมันติดกันง่ายกว่าเดิม
ครับ อืม
นะครับและแน่นอนนะครับการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย
ครับ อืม
ก็ขอให้ชะลอหรือว่างดเว้นไปก่อน
ครับ
เดินทางเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น
อืม
เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงที่มีการนำเชื้อเนี่ยข้ามกันไปข้ามกันมาไปที่นู่นที่นี่เนี่ย
ใช่
แล้วรวมถึงสถานที่แออัด กิจกรรมบางอย่าง
อืม
ถ้าช่วงนี้เลื่อนได้งดได้เลี่ยงได้ก็ขอความร่วมมือนะครับให้งดเว้นไปก่อน
ใช่ ครับคือดูตัวเลขแล้วกิจกรรมสังสรรค์ที่เป็นการรวมกลุ่มของคนเยอะๆเนี่ยควรจะเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อนนะ
ครับ ใช่
ตามข้อแนะนำ
ครับ ครับ
คือจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่อยากจะเน้นย้ำเรื่องของการว่าแออัดไม่แออัดเนี่ย
อืม
มันมีตัวหนึ่งคือที่เขาประเมินไทยเซฟไทยต้นเข้าไปดูไหม
ครับ
ไทยเซฟไทยมันจะมีอยู่ข้อนะท่านผู้ชมครับเขาจะถามเลยว่าคุณไปอยู่ใกล้กับคนอื่นในระยะใกล้กว่า1เมตรนานเกิน5นาทีหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ
อืม
มันเป็นตัวบอกเราเลยว่าเราเนี่ยสมมุติเราไปอยู่กับใครนะครับอยู่กันนานๆแล้วก็เกิน5นาทีแล้วใกล้ๆกันเกินใกล้กันกว่า1เมตรเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเป็นจุดที่แออัดละ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจุดไหนที่เราไปแล้วต้องไปยืนเบียดกับคนอื่นนานเกิน5นาทีเนี่ยถือว่าจุดนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงก่อน
อืม ครับแล้วก็บางทีคือในแอปหมอชนะเนี่ยเขาจะมีบอกเหมือนกันนะพอไปถึงท่านเช็คอินเขาจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยเสี่ยงต่ำเสี่ยงปานกลางเสี่ยงมากถ้าเจอแบบเสี่ยงต่ำก็
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
ยังพอสบายใจได้หน่อย <laughs> รีบทำธุระเสร็จรีบกลับบ้านแต่ถ้าเจอเสี่ยงปานกลางหรือเสี่ยงมากนะฮะก็ถอยก่อนดีกว่า
ครับ เลี้ยวรถกลับเลย
ครับผมเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกันเพราะบางทีมันไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวไง
<laughs> ครับ อืม
ท่านอาจจะนำเชื้อมาติดบุคคลอื่นในบ้าน
ครับ
บางทีตัวท่านเนี่ยอาจจะแข็งแรงฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยติดเชื้อไม่เป็นอะไรแต่บุคคลอื่นในบ้านบางท่านเนี่ย
ใช่ อืม
อาจจะร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ
พอติดเชื้อเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับ
ครับเพราะอย่าลืมว่าเกินครึ่งนะของการติดเชื้อนะปัจจุบันนี้ติดจากคนในครอบครัวติดจากคนที่รู้จักนะครับ
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องโอ้โห
อืม
ฮอตฮิตมากนะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ ก็มีความสับสนโอลหม่านกันพอสมควร
ใช่ คือจริงๆผมคิดว่าภาครัฐโดยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีความปรารถนาดี
ครับ
อย่างหนึ่งนะฮะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเดิมเนี่ยนะฮะ1
อืม
มีนาคมที่เริ่มมีการประกาศตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
ว่าในส่วนของ โควิด -19 เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะไม่ใช่กรณีแบบผู้ป่วยฉุกเฉินละ
ครับ
นะครับให้กลับไปรักษาตามสิทธิ์ที่มีคือคนไทยเนี่ยจะมีสิทธิ์ก็คือ30
ครับ
บาท
บัตรทอง
บัตรทองนะครับมีสิทธิ์ประกันสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็มีสิทธิ์ข้าราชการ
ครับ
นะคือสิทธิ์3สิทธิ์นี้ครอบคลุมคนประมาณ60 ล้านคนแล้วนะก็คือครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับผม
และสิทธิ์เหล่านี้ท่านผู้ชมถ้าป่วยโควิดเนี่ยไปรักษามันก็ฟรีอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
มันก็ฟรีอยู่แล้วนะ
ตามสิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
ครับ
ข้าราชการไปรักษาโควิดก็ไม่ได้เสียอะไร
ครับ
เพราะว่าจ่ายตรงประกันสังคมก็เช่นเดียวกันบัตรทองก็เช่นเดียวกัน
ครับ ครับผม
ก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขาก็เลยเอากลับไปใช้สิทธิ์เพื่อที่จะกรณีที่คนที่ไม่ได้ป่วยหนักไม่อะไรเนี่ยจะได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้
ครับ
จะได้เว้นแบบคนที่ป่วยหนักจริงต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นคือ
อันนี้คือต้องเว้นเตียงไว้สำหรับคนมีอาการ
นะ ใช่ ครับเพียงแต่ว่าแหมหลายคนบอก จังหวะโควิดช่วงนี้ตัวเลขมันสูงไง
กำลังขาขึ้นพอดีเลย
มันกำลังขาขึ้น
ครับ
แล้วมาออกมาตรการนี้เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่เหมาะหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับก็เลยสุดท้ายกลับไปเหมือนเดิม
ครับ ก็คือยังไม่มีการถอดโควิด
ครับ
ออกจากโรคฉุกเฉิน
ก็คือมีการเบรกแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ถอยออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะรอให้สถานการณ์มันดูเบาบางลงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสาธารณสุขนะว่าแนวคิดเขาอ่ะคือเขาก็ดีแล้วเขาก็วางแผนมาแล้วล่ะแล้วก็ย้ำว่าจริงๆป่วยโควิดก็รักษาสิทธิ์ตามสิทธิ์3สิทธิ์ก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่ในลักษณะเดิมนะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ครับ
จะได้ไม่ พอเห็นไหมพอมีข่าวว่าจะยกเลิกไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉินก็เริ่มมีกรณีนำเสนอข่าวว่ามีคนป่วยโควิด ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ข้างฟุตบาทอะไรเงี้ย
อ่า
เห็นไหม มันก็อีหลอบนี้แหละ
ครับ
หลายคนก็ เพราะฉะนั้นกลับมาเหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับก็คือถ้าเกิดท่านป่วยโควิดเนี่ยท่านก็เข้าไปรักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐ
ครับ ครับ
และโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
ครับ ครับ
แล้วก็ห้ามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยปฏิเสธการรับผู้ป่วยนะยกเว้นว่าโรงพยาบาลท่านเต็มแล้วอันนั้นท่านก็ประสานส่งไปโรงพยาบาลอื่นรวมถึงห้ามไปเก็บเงินค่ารักษาโควิดเด็ดขาด
ใช่ ครับ
นะครับถ้าโรงพยาบาลฝ่าฝืนเนี่ยก็มีความผิดมีโทษทั้งจำคุก
ครับ
แล้วก็ปรับเงินด้วย นะครับอันนี้ก็ถือว่า คลายความสงสัยนะสรุปคือรักษาได้เหมือนเดิมทุกโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะตอนนี้นะส่วนในอนาคตเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีก
คือทุกโรงพยาบาลที่ไม่เต็มด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้จะมีปัญหาคือบางโรงพยาบาลเขาบอกว่าคนเต็มคนเต็ม
ครับ
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยแหละเพราะตอนนี้ตัวเลขมันเพิ่มสูงไง
ครับ
นะครับ
แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีอาการไม่มากแต่ก็มีความเป็นกังวลเนี่ยอยากไปนอนโรงพยาบาลแต่บางทีคุณหมอเขาก็ต้องกันพื้นที่ไว้สำหรับคนที่มีอาการหนักจริงๆซึ่งคุณหมอเนี่ยเขามีการวินิจฉัยอยู่แล้วแหละว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีแดง
ครับ ใช่ ครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องเรียกว่ามีน้ำใจต่อกันด้วยเนาะแล้วก็ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่นะครับทีนี้ในเรื่องของช่วงขาขึ้นช่วงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับตอนนี้ชุดตรวจ
ครับ
ATK ก็เรียกว่าเป็น ที่พึ่ง แล้วก็เป็นน่าว่าทุกบ้านน่าจะต้องมีติดบ้าน
<chuckles> มีราคาก็ถูกด้วยนะท่านผู้ชม
นะครับ ช่วงนี้อย่างผมซื้อออนไลน์เนี่ยชุดหนึ่งก็ประมาณ50กว่าบาท
ถูกด้วยเดี๋ยวนี้ ใช่
นะครับแล้วก็มีอย.อะไรถูกต้องนะท่านดูให้ดีด้วยจะซื้อร้านไหนนะครับแต่ว่าคนที่ตรวจ
50 บาท ครับ
ATK เนี่ยก็คือคนที่อาจจะไปสัมผัสผู้ติดเชื้อ
ครับ
หรือว่าคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับทางคุณหมอก็ออกมาฝากถึงว่าสมมติคุณตรวจ ATK ครั้งที่1แล้ว ขึ้นขีดเดียว
อืม
ก็คือผลเป็นลบ
เป็นลบ
ไม่ติดเชื้อท่านก็อย่าเพิ่งวางใจว่าเอ้ยฉันไม่ติดเชื้อ 100% แล้ว
อืม ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเพิ่งได้รับเชื้อใหม่ๆเนี่ยบางทีเชื้อมันยังไม่เยอะ
อืม อ่า
ATK อาจจะตรวจไม่เจอก็ได้
ครับ
นะครับคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าตรวจ ATK ครั้งที่1แล้วผลเป็นลบ
อืม
ก็ขอให้ยังคงกักตัวต่อไปอีก 3-5 วัน จากนั้นก็ตรวจ ATK ครั้งที่2นี่
อืมครับ
ถ้าครั้งที่2โอเคผลเป็นลบผ่าน
ครับ
อันเนี้ยก็ค่อยสบายใจได้เต็มที่ว่าท่านน่าจะปลอดจากโควิดแล้ว
ครับอันนี้กรณีนี้ก็สอดรับกับกรณีที่ท่านผู้ชมคงเคยเห็นนะหลายๆคนสามีติด
ครับ
ภรรยาไม่ติด
ครับ
ภรรยาติดสามีหรือว่าลูกไม่ติดเนี่ยเพราะว่าเขาตรวจเจอตั้งแต่ระยะที่เชื้อยังน้อยๆอยู่ยังไม่ใช่ระยะแพร่เชื้อ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะท่านผู้ชมบางครั้งตรวจครั้งแรกเชื้อมันน้อยๆอาจจะยังไม่เจอเพราะฉะนั้นรออีกหน่อยเขาบอกว่าจริงแล้วเชื้อโควิดต้องอยู่ในร่างกายนี่3วันขึ้นไป ATK ถึงจะตรวจเจอ นะครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งวางใจ
ครับ
นะครับ <laughs> ก็ให้ยังคงระมัดระวังอย่างเต็มที่
นี่คุณต้นเดี๋ยวนี้ตรวจ ATK เนี่ยนอกเหนือจากแยงจมูกแล้วเนี่ยมันมีแบบน้ำลายนะเนี่ยผมเคยได้ยินแล้วไม่แบบอมด้วยนะเคยเห็นไหม
ครับ แบบอม
<laughs> ลองเข้าไป search ใน ออนไลน์ดู
ผ่านอย.แล้วใช่ไหม
น่าจะยังเพราะผมยังไม่มีโปรโมทในประเทศไทยไง
ต้องดู คือท่านต้องดูด้วยว่ายี่ห้อไหน ในคือบางยี่ห้อเนี่ยโอเคต่างประเทศผ่านแล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ผ่านก็ดูให้ดีก็คือยังไงให้อมแล้วก็จะรู้เลย
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ผมไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะ
ครับ
มันมีแบบอมแล้วนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลไปเร็วจริงๆ
ก็คืออาจจะสะดวกมากขึ้น
ใช่
อมแล้วก็มันขึ้นเลยว่าติดหรือไม่ติดแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวต้องรอ
ใช่ นะครับ คือผมว่ามันก็แค่เราแบบน้ำลายเราก็ต้องกระแอมออกมาใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องกระแอมยัดเข้าไป
ครับ ครับ
<laughs> อมไปเลยหมดเรื่องหมดราวเลย
อมไปเลย เหมือนไอติม
<laughs> ใช่
นะฮะแล้วก็จะมีระบบที่แสดงผลได้เลย
ใช่ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวประเทศไทย
รอก่อนรอก่อน
รอก่อนนะท่านย้ำนะฮะว่าท่านจะซื้อ ATK เนี่ยซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้เท่านั้น
ครับ
แล้วก็ดูด้วยว่าเขาจะมีบอกว่ายี่ห้อนี้นะมีใบอนุญาตอย.เลขที่นี้นะท่านไป
ครับ
search ในเว็บอย.ดูก่อนได้
ครับ
นะครับว่าจริงหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตรวจ ATK ที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะแปลผลผิด
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่เลยอันนี้ไปกันใหญ่เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าอย. รับรองเนี่ยผมจะมาสาธิตโชว์เลยว่าตรวจแบบอมตาม <laughs> ใช่
ไอแบบอมนะ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ
ใช่ อ่ะไปกันต่อฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กเล็กก็คือเด็กเล็กนี่แหละเป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้นะครับทางสาธารณสุขก็แนะนำว่าเวลาตรวจ
ครับ
ATK ให้ใช้แบบน้ำลาย
ครับ
อย่าไปใช้แยงจมูกนะท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีเด็กเล็กที่ติดโควิดนะท่านผู้ชมครับทั้งแบบแสดงอาการและไม่แสดงอาการเป็นจำนวนมาก ดังนั้นครับก็บอกผู้ปกครองเนี่ยต้องคอยสังเกตอาการโดยรวมของลูกเนี่ยนะฮะอย่างน้อยวันละ2ครั้ง
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะกรณีเด็กอายุไม่เกิน 11 ปีเนี่ยที่พักอยู่ในกรุงเทพ หากผู้ปกครองสะดวกทำ Home Isolation ก็สามารถติดต่อเข้าสู่ระบบ Home Isolation ได้นะครับโดยสปสช.นี่จะดำเนินการจับคู่นะท่านผู้ชมครับกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติหรือที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลเด็กนะครับก็มีปัญหาเนี่ยสายด่วนนะ1330 เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปจำอย่างอื่น
ครับ เบอร์หลัก ครับ
1330รู้สึกเขาจะเพิ่มคู่สายด้วยนะตอนนี้นะเขาเพิ่มคู่สายให้เพราะว่าบอกโอ้โหบางวันเนี่ยรอสายกันวินาทีละเป็น50เป็น100คน
ใช่ คือวันหนึ่งเป็นหมื่น
เป็นหมื่นน่ะ
รวมๆนะครับแล้วก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เนาะ
ใช่นะฮะ ครับ
บางทีเจ้าหน้าที่มีจำกัดแล้วเจอผู้ป่วยแต่ละท่านแต่ละเคสเนี่ยมันจะแตกต่างกันเนี่ยก็อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยเนาะ
ใช่ คือเวลาคนโทรไป1330แน่นอนทุกคนกำลังประสบปัญหาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้เวลาในการพูดคุยในการระบายเยอะหน่อย
ครับ ครับ
มันก็ต้องรอสายกันนานนะแต่เบื้องต้นอย่าลืมนะท่านผู้ชมครับเด็กที่ติดโควิดมีทั้งแสดงอาการและไม่แสดงอาการเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ถ้าเป็น
ครับ
Home Isolation เนี่ยก็อย่านิ่งนอนใจก็ดูอาการวันละ2ครั้งนะครับ Home Isolation ได้ไม่ได้เนี่ยทางสาธารณสุขเขาจะเป็นคนคัดกรองตรวจสอบเบื้องต้น
ครับ
ว่าที่พักของท่านพร้อมหรือเปล่า
อืม
และนะฮะต้องมีการแบ่งสัดส่วนนะฮะห้องนอน
อืม
ห้องน้ำถ้าแบ่งได้ก็ได้ถ้าแบ่งไม่ได้ไม่เป็นไรก็ลำดับการใช้แต่สิ่งสำคัญ Home Isolation ก็คือต้องมีคนอยู่กับเด็ก
อืม
หรือต้องมีคนอยู่กับผู้ป่วย1คนนะท่านผู้ชมครับ
คือต้องดูแลเด็กอะ
ใช่
เด็กเล็กอะคือจะปล่อยเขาคนเดียวมันก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
ใช่
นะครับเพราะบางทีเขามีอาการอะไรขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะก็จะได้แก้ไขแล้วก็ดูแลได้ทันนะอย่างคุณตั้มเนี่ยลูกสาวเพิ่งไปฉีดมาใช่ไหมเข็มหนึ่ง
ครับ ครับ เข็ม1ไฟเซอร์นะฮะก็ถือว่าอย่างน้อยๆสิ่งสำคัญของการฉีดไฟเซอร์นี่คือ
ครับ
เพิ่มภูมิคุ้มกันให้เขาหากเขาติดเชื้อโควิดโอกาสอาการหนักโอกาสเสียชีวิตได้ลดลงตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับก็อย่างน้อยร่างกายจะได้รู้จักกับเชื้อตัวนี้
ครับ
จะได้มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันในกรณีที่อาจจะติดเชื้อก็จะได้เรียนรู้ไว้ก่อนแล้วก็จะได้ร่างกายภูมิคุ้มกันจะได้ปรับตัวได้ทัน
ใช่ ครับ
พอเจอจริงๆก็จะได้
ใช่
ไม่รุนแรง
คือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วอย่างภาครัฐสาธารณสุขทั่วโลกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะนะครับประชาสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้แล้ววันหนึ่ง
ครับ อืม
โควิดมันก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
เหมือนหวัดเหมือนไข้หวัดใหญ่
ครับ
นั่นหมายความว่าในอนาคตวันหนึ่งเราทุกคนก็มีโอกาสที่จะติดมันแน่แหละเพราะมันกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วไง
ใช่ ครับ
นะครับแต่ว่าติดแล้วต้องอยู่กับมัน
อืม
นะอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตมันต้องน้อยมากๆเหมือนคนเป็นหวัดเป็นกันโอ้โหวันไม่รู้เป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่ไม่มีใครเสียชีวิตมันต้องแบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือภูมิคุ้มกันที่จะเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ต้องอย่าละเลยและอย่าประมาทนะครับก็ไปฉีดตามแผนที่คุณหมอเขาได้แนะนำไว้นะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของภัยรูปแบบปัจจุบันซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคนไทยเดือดร้อนเนี่ยเป็นพันคนเลยนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องคนไทยนะครับ
ครับ
ระวังถูกหลอกไปทำงานในประเทศกัมพูชา หลังจากพบว่ามีแนวโน้มการขอความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าตั้งแต่ปี 64 นะครับทางสถานทูตของกรุงพนมเปญเนี่ยได้รับคำร้องขอความช่วยเหลือจากคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานในกัมพูชาประมาณ 1,500 คนแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใน 3 เมืองใหญ่ของกัมพูชานะครับก็คือจังหวัดพระศรีหนุ กรุงพนมเปญนะครับและปอยเปตจังหวัดบันตีมินเจยนะครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มขยายไปยังบริเวณชายแดนเวียดนาม ซึ่งทางสถานทูตได้ให้การช่วยเหลือส่งกลับประเทศแล้วกว่า 1,200 คน
โหเยอะมากนะ
นะครับแต่แล้วก็พบว่าแนวโน้มนั้นยังไม่ลดลงด้วยนะ
ครับ
ก็คือยังมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้
ครับ
นะครับซึ่งจากข้อมูลคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานระบุว่าถูกหลอกผ่านนายหน้าผ่านสื่อออนไลน์ให้ไปทำหน้าที่เป็นแอดมินเป็น call center นะครับแล้วก็ล่อลวงให้เหยื่อเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆหากทำงานไม่ได้ตามเป้าหมายก็จะถูกขายทอดตลาดไปยังนายจ้างกลุ่มอื่น คือเอาคนไปขายทอดตลาด
ครับ
ไปยังนายจ้างกลุ่มอื่น
อืม
ซึ่งเข้าข่ายการค้ามนุษย์ หากหนีเนี่ยก็จะถูกทำร้ายจึงขอย้ำว่าขอให้อย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างต่างๆให้ไปทำงานในกัมพูชาหรือว่าในเวียดนาม
อืม ครับ
ซึ่ง บางทีเนี่ยเขาเอาคนไทยด้วยกันเองนี่แหละมาหลอกคนไทยกันเอง
นกต่อนกต่อ
นะครับ นกต่อนะครับ
อืม
เพราะว่านอกจากจะเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินแล้วเนี่ยก็บางทีอาจจะต้องโทษคดีอาญาระหว่างประเทศด้วย
อืม ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าซวยซับซวยซ้อนเลย
อืม
ก็ขอให้ระมัดระวังไว้นะครับซึ่งจากข้อมูลเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่ถูกหลอกส่วนใหญ่เป็นคนไทยในวัยทำงาน
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอาจจะคนที่ตกงาน
อืม
คนที่ไม่มีหนี้สินนะครับก็เลยหลอกว่าไปทำงานสบาย
ครับ
ได้เงินง่ายอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอย้ำว่าอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด
อืม ครับ
นะครับเนื่องจากตอนนี้มีคนเดือดร้อนเยอะคือ 1,500 คนเนี่ยอันนี้เฉพาะที่มีข้อมูลนะ
ใช่ที่แจ้งกลับมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
อืม
แล้วคนที่แบบถูกเข้าไป กักขังที่แบบติดต่อไม่ได้เนี่ย
ครับ อีกเยอะ
อันนี้อีกเท่าไหร่ นะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ช่วยกันบอกต่อ
อืมครับ ครับ อืม
ข่าวนี้ให้กับญาติพี่น้องคนในชุมชนเราด้วยนะครับเนื่องจากเขาอาศัยช่องว่างอย่างนี้แหละคือคนกำลังตกงาน
ครับ ใช่ อืม
กำลังขาดเงินไงก็เอาตรงเนี้ย
ครับ
มาหลอกล่อ
คือถ้าเกิดจะไปทำงานต่างประเทศติดต่อจัดหางานดีกว่านะเขาจะเป็นคนส่งไปอย่างถูกต้องตอนนี้ผมเห็นละในชลบุรีเนี่ยเริ่มมีป้ายแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีไปเปิดนะฮะเรียกว่าช่องทางการประสานงานกับทางซาอุดิอาระเบีย
ครับผม
ตอนนี้เริ่มมีป้ายแล้วนะรับคนไปทำงานซาอุเงินเดือนตั้งแต่
ครับ
30,000 ถึง 120,000 ผมเป็นติดป้ายอยู่นะในตัวเมืองชลบุรีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับระวังถูกหลอกนะฮะตรวจสอบให้ดีหรือเอาง่ายๆประสานจัดหางานดีกว่านะเขาจะเป็นผู้ส่งไปเองนะครับ
ครับ อันเนี้ยชัวร์สุด แล้วก็คือมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะไม่ได้มีการชาร์จหรือว่าเอาเปรียบท่านแต่อย่างใด
ใช่ อืม ครับ ครับ
นะครับคือค่าใช้จ่ายถูกและได้งานทำมั่นคงแน่นอนไม่ผิดกฎหมาย
อ่า ครับ ครับ
นะฮะติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางาน
ใช่
ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ มากันที่อีกหนึ่งเรื่องแก๊ง call center อันนี้ก็ส่งผลมากแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำว่าต้องจัดการสักทีนะ
ครับผม
เพราะว่ามันระบาดมาพักใหญ่ๆแล้ว
โอ้โห
นี่ล่าสุดก็ไปจับในกัมพูชานี่ไงโอ้โหนะ
ใช่ คือมันลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามันทำงานคนละส่วนกัน
ใช่ ใช่นะคุณต้นเคยโดนไหม
ผมก็มีโทรมาหลอกว่าถูกรางวัลนู่นนี่นั่นผมก็ตัดสายทิ้งเลย
อ๋อ ผมเนี่ยโดนมา3 ครั้งนะในชีวิต
ครับ
หลอกก็เป็น DSI 1
โอ้โหนี่อันนี้หลอก
ใช่ใช่หลอกว่าบัญชีของเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับ ค้ายาเสพติด
ครับ
นะสองก็หลอกว่ามีพัสดุของเราเนี่ยอยู่ที่ไปรษณีย์หลักสี่ นะซึ่งอันเนี้ยผมมันโดนหลอกเลย
ครับ
แล้วครั้งที่3นี่ก็หลอกเนี่ยเข้ามาบอกว่าเราเป็นผู้ถูกรางวัล3 ครั้ง
ครับ
สงสัยเบอร์โทรผมมันจะ <laughs>
ไม่รู้
ล่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
เขาไปรู้มาจากไหนนะเบอร์โทรเรา
เดี๋ยวผมจะมียันกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้นะแต่ย้ำมาก่อนว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกสทช.เขาก็เตือนนะรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมเห็นคุณต้นทำคลิปเนี่ยคนแชร์เยอะมากนะเรื่องนี้นะ
ครับ คนสนใจเยอะ
ใช่ใช่
ครับ
อย่างแรกเลยครับหลอกขายของออนไลน์นะฮะอันที่2คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะมาข่มขู่ให้เกิดความกลัว เงินกู้ออนไลน์ดอกเบี้ยโหดอันนี้คือลักษณะเหมือนมันหลอกว่ามีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแต่พอไปทำสัญญาแล้วมันไปหมกเม็ดแก้ไขรายละเอียดเป็นดอกเบี้ยโหดขึ้นมานะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เงินกู้ออนไลน์ไม่มีจริงคือกู้ทิพย์อันนี้ก็หลอกเหมือนกันนะฮะ
คือหายไปเลยอยู่ๆให้โอนค่าธรรมเนียมไปก่อน
ใช่ใช่ มีค่าดำเนินการค่าอะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะหลอกให้ลงทุนต่างๆนะครับแต่จริงแล้วก็คือไม่มีนะครับหลอกให้เล่นการพนันออนไลน์อันนี้เยอะมาก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งหลอกว่าเนี่ยนะเล่นพนันออนไลน์มีการตั้งกล้องวงจรปิดจากบ่อนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านปอยเป็ดเอาว่างั้นเถอะนะ
คือให้ดูสมจริง
ใช่แต่จริงแล้วนะท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยใน TikTok มีอยู่นะเขามาแฉแล้วจริงเขาบันทึกเทปไว้แล้ว แล้วเขาจะมีการเขาจะรู้ว่าเล่นยังไงเยอะนะเขาจะปรับผลได้ว่างั้นเถอะท่านผู้ชมต้องระวังนะฮะ
ครับ ครับ
ใช้ภาพปลอมหลอกให้หลงให้รักอันนี้พวกโอนไว คุณต้นระวัง
เอาลูกผู้หญิงสวยๆ
ใช่
มาหลอกล่อเรา
โอ้นี่โอนไวโอนไว
อันนี้ต้องระวังอย่างมากเลย
ส่งลิงก์ปลอมเพื่อหลอกแฮ็กข้อมูลเวลามีลิงก์ต่างๆมีภาพเด็ดภาพดาราคนนู้นคนนี้อย่าได้ไปกดนะ
ครับ หรือว่าให้ไปลงทะเบียนบัตรคนจน รับเงินพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มีจริงนะฮะ
ไม่มีจริงไม่มีจริงนะฮะอ้างเป็นบุคคลอื่นเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว
ครับ
นะครับปลอมไลน์ Facebook Account หลอกยืมเงินอันนี้เจอกันมาเยอะแล้ว
คือไปปลอมไลน์เพื่อนเรา
นะครับ
เฟซบุ๊กเพื่อนเรา
ใช่ ปกติแล้วการจะยืมเงินมันต้องเห็นหน้ามันไม่มีละไลน์ขอยืมเงินหน่อยโอ้โหนะอย่างนั้นต้องโทร
มันง่ายไป
ใช่มันง่ายไป
มันง่ายไปนะครับ
นะครับขนาดเพื่อนกันจริงๆยังไม่ค่อยยืมเลยขนาดโทรไปใช่ไหมนะครับข่าวปลอม
ใช่
fake news อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะหลอกลวงเอาภาพโป๊ปล่อยเพื่อใช้แบล็กเมล
อืม อืม
โฆษณาชวนไปทำงานต่างประเทศเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะกรณีกัมพูชานี้ก็มีนะยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารหรือบัญชีม้านะครับเพราะกรณีนี้มิจฉาชีพเนี่ยเวลาหลอกให้โอนเงินในส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ
ครับ ครับ โอ้
ไปจ้างใครเปิดบัญชีแทนเนี่ยเป็นการเข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิดนะ
ไอคนไปเปิดบัญชีเนี่ย
ใช่
คุณได้เงินส่วนแบ่งนิดเดียวแต่คุณเนี่ยรับผิดเต็มๆนะ
ใช่ ล่าสุดบอกได้ 500ติดคุกหลายปี
ครับ เนี่ย
ไม่คุ้มนะ
ครับคือเอาบัญชีเอาชื่อตัวเองไปเป็นทางผ่านของเงินสีเทา
นะครับ ครับ ใช่นะครับท่านผู้ชมครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เบอร์โทรเรามาจากอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมจริงผมมีข้อมูลแต่ไม่อยากบอกเดี๋ยวจะแบบมีปัญหาแต่เบื้องต้นครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะแก๊งไหนก็แล้วแต่เวลาก็โทรมาเนี่ยขอให้รู้ว่าอย่างหนึ่งที่เขาไม่รู้แน่นอนคือชื่อนามสกุล
ครับ
แล้วก็เลขรหัส13หลักของเราเขาไม่รู้วันเดือนปีเกิดเราเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นทุกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาจะโทรมาหลอกว่าตอนนี้คุณคณากร
ครับ
ตอนนี้เนี่ยโทรมาอ้าวสวัสดีครับคุณเป็นเจ้าของเบอร์นี้ นะครับตอนนี้คุณเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับ แก๊งค้ายาเสพติดเอาบัญชีธนาคารของคุณมาฟอกเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นขออนุญาตให้คุณยืนยันตัวตนหน่อยไหนบอกชื่อนามสกุลจริงคุณมาสิ
คือหล
เขาจะหลอกให้เราบอก
อกถามเรา
ถูก
ครับ
ตรงนี้ย้ำเลยนะฮะเขาไม่รู้แต่เขาจะหลอกให้เราเนี่ยเป็นคนพูดเองว่าเราชื่ออะไร
อืม อืม
นามสกุลอะไร
อ่า
หลังจากนั้นเขาก็จะถามวันเดือนปีคือเขาจะหลอกเราโดยใช้คำว่าให้เรายืนยันตัวตน
ครับ
ตรงนี้สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาใครโทรมาแล้วแบบนี้ท่านลองบอกชื่อปลอมไป
ครับ
เขาก็เนี่ยเขาเพราะแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้จะไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกข้อมูลจริงเด็ดขาดนะท่านผู้ชมครับ
ครับก็เป็นกลลวงซับซ้อนคือจริงๆลักษณะการหลอกแบบเนี้ยมันมีตั้งแต่สมัยก่อนนะ
ใช่
ญาติผมเคยโดนคือแต่เมื่อก่อนเขาจะเป็นจดหมาย
อ๋อ
มาที่บ้านเลยบอกว่าคุณถูกรางวัล
ครับ อืม
คุณได้รางวัลพิเศษนู่นนี่นั่นให้โอนเงิน ค่าภาษี
อ๋อ
ค่าดำเนินการอะไรไปก่อน 500 1,000ก็ว่าไป
ครับ อืม
เนี่ยแต่ว่ายุคสมัยปัจจุบันเนี่ย มันมาทางระบบออนไลน์
ใช่
มันเร็วกว่าเดิมมันง่ายกว่าเดิม
และหลอกแบบเอาแบบจะเอาเราหมดตัวเลยนะท่านผู้ชม
ครับ
คือพูดง่ายๆยิ่งไปเจอตาสีตาสาเนี่ยให้ไปกด ATM เนี่ยแล้วก็กดเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
กดไปกดมานี่โอนเงินทั้งบัญชีเลยนะ
ครับ
นี่นะฮะ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไปในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับ
คุณตั้มสนใจนะ
โอ้โหแต่ถ้าลดภาษีขนาดนี้สนใจละ
อ่า ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลังนะครับในการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปหรือว่า CBU
ครับ
ประกอบสำเร็จรูปนำเข้าทั้งคันที่ได้รับสิทธิพิเศษทางอากรศุลกากรภายใต้ความตกลงเขตการค้าเสรีและการนำเข้าทั่วไปในปี 65 และ 66 ดังนี้ 1. ราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 2 ล้านบาทกรณีใช้สิทธิ์เขตการค้าเสรีอากรไม่เกิน40%ให้ยกเว้นอากร
เป็นศูนย์เลย
ใช้สิทธิ์การค้าเสรีอากรเกิน40%ให้ลดลงอีก40%สำหรับกรณีนำเข้าทั่วไปอากร80%ให้ลดลงเหลือ40%
ลดไปครึ่งหนึ่ง
และ 2 ราคาขายปลีกตั้งแต่ 2-7 ล้านบาทกรณีใช้สิทธิ์การค้าเสรีอากรไม่เกิน20%ให้ยกเว้นอากร กรณีใช้สิทธิ์การค้าเสรีอากรเกิน20%ให้ลดลงอีก20%และสำหรับอากรนำเข้าทั่วไปให้ลดลงเหลือ60%
นะครับไอ้ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับผู้ชมอย่างนี้นิดนึงว่ารถยนต์ไฟฟ้านะปัจจุบันมันจะมี3รูปแบบ
ครับ
รูปแบบแรกก็คือเติมน้ำมันนี่แหละท่านผู้ชมความเร็วต่ำๆจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
พอความเร็วสูงขึ้นก็จะใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมันธรรมดาแล้วก็ไปปั่นมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้คือแบบแรก
ครับ ครับ
แบบที่2ก็คือแบบแรกเนี่ยแต่มีแบบ plug-in ก็คือเสียบปลั๊ก ชาร์จไฟบ้านได้
ครับ
และแบบที่3ก็คือแบบนี้แหละนะฮะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆโดยไม่ใช้น้ำมัน
ครับ
การสนับสนุนเนี่ยกรณีรถที่ใช้ไฟฟ้าเพียวๆนะ
ครับ
ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ
ก็จะได้ลดอัตราอากรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ราคารถมันต่ำกว่าเดิม
แต่ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวมันรถกันแรก
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ
ก็ต้องดูให้ดีความพร้อมของตัวเองด้วย
ความพร้อมด้วยนะท่านผู้ชมครับบางคนโอ้โหรถเป็นแสนนี่เอาสักคันดีกว่าแต่ไหนที่บ้านมีอยู่2คันแล้ว
นะครับ ใช่
อย่างนี้จะเกินความจำเป็นนะ
คือนโยบายดีแต่ท่านต้องดูความพร้อมของตัวเองด้วย
ใช่ เดี๋ยวจะเหมือนรถยนต์คันแรก
ครับ
นะฮะซื้อรถกันไปรถยนต์คันแรกเนี่ยขายไปได้1,200,000 กว่าคันนะ ตอนนี้ยึดไปเกินครึ่ง <laughs> ผ่อนไม่ไหวเพราะที่บ้านมีภาระอยู่แล้วไงนะครับมากันที่อีกหนึ่งข่าวดีครับของเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันครม.ก็อนุมัติงบ
คือผ่อนไม่ไหว ครับ
7,660 ล้านบาทครับเพื่อประกันราคานะครับของเกษตรกรปาล์มน้ำมันปี 64-65 นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็ดูง่ายๆเลยครับเขาประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาท
ครับ
นะครับครอบครัวหนึ่งไม่เกิน25 ไร่ ในไร่หนึ่งเนี่ยต้องให้ผลผลิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 ปี
ครับ
ต้องมีเงื่อนไขนี้พูดง่ายๆว่าถ้าราคาตลาดช่วงไหนต่ำกว่า4 บาทรัฐไปชดเชยให้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเกิน4 บาทรัฐไม่ต้องชดเชย
คือท่านก็ได้กำไรอยู่แล้ว
ใช่เพราะปี 2564 ที่ผ่านมารัฐไม่ได้ชดเชยเลย
คือราคาดี
6 บาท 90 สตางค์คุณต้นราคาเฉลี่ย
โอ้ ครับ
เพราะรัฐไม่ต้องชดเชยและก็เชื่อว่าปีนี้ขอให้ดีๆอย่างนี้ต่อไป
ครับ ครับคืออันนี้เขาก็ตั้งงบมาเผื่อไว้ให้
ใช่ว่าถ้าราคาตกแต่แหมขอให้ไม่ตกนะ2 ปีก่อนเศษเนี่ยผมเคยทำรายการ คลิปช่วงข่าวเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเหลือกิโลกรัมละ2 บาทนะ
ปาล์มเนี่ยนะ
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้ <laughs> 6 บาท 90 เฉลี่ยนะปีที่แล้วโอ้โหราคาดีมากนอกจากนี้ครับก็ยังโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบกิจการยางแห้งนะฮะวงเงินประมาณ600
โอ้
ล้านบาทเพิ่มสภาพคล่องลดต้นทุนการเงินให้กับผู้ประกอบการที่รับซื้อยางจากเกษตรกรชาวสวนยางและสถาบันการเงินชาวสวนยาง ตั้งเป้านะฮะว่าผู้ประกอบกิจการยางเนี่ยสามารถซื้อผลผลิตยางแห้งได้ไม่น้อยกว่า 350,000 ตัน
ครับ
นะครับซึ่งรัฐจะชดเชยดอกเบี้ยนะครับในการขอสินเชื่อเพื่อซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยตราร้อยละ 3 ต่อปีนะระยะเวลาดำเนินการก็สิงหา 64 ถึงธันวา 65 นะครับคิดราคาเฉลี่ยปี 64 คือยางแผ่นดิบ57 บาทต่อกิโลกรัม
ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ